พอดีมีลูกค้า request มาครับ ก็คือขอมานั่นเองว่าอยากดูนาฬิกากลุ่มสไตล์คลาสสิกของ Rado หน่อย ก็เลยมีโอกาสครับหยิบเรือนนี้ขึ้นมา เป็นจังหวะที่ลูกค้ามาขอลองพอดีเลย ก็เลยหยิบขึ้นมาถ่ายเลยก็แล้วกันครับ รุ่นนี้ก็คือตามชื่อรุ่นเลยครับ Coupole Classic ไซส์ 37.7 มิลครับ เครื่อง automatic สำรองพลังงาน 80 ชั่วโมง caliber R763 R763 ก็จะมีวันที่นะครับ ก็กันน้ำ 50 เมตรครับ ใส่ล้างมืออาบน้ำได้สบายนะครับ รุ่นนี้ buckle เป็นไทเทเนียม ตัวกระจกก็เคลือบตัดแสง สวยงามครับ แต่นาฬิกาทุกเรือนของผมก็จะหุ้มพลาสติกไว้หมดนะครับ ก็คือเพื่อ save การเกิดรอยขีดข่วนนั่นเอง นี่ฮะด้านหลังก็โชว์เครื่องแล้วก็ buckle เป็นไทเทเนียมสวยงามครับ มองมุมไหนก็คลาสสิกครับรุ่นนี้ ถ้าต้องการลองก็ติดต่อที่เคาน์เตอร์ Rado ได้เลยนะครับ แต่เรือนสีน้ำเงินที่ผมถือโชว์อยู่ตอนนี้ก็คงไม่มีที่สาขานะครับ แต่ก็มีสีอื่นให้ลองครับ เพราะว่าสีนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว ก็คือรอลูกค้ามารับลูกค้าไปดินเนอร์ทานข้าว เดี๋ยวกลับมารับนะครับ ผมก็เลยถือโอกาส หยิบขึ้นมาอัดคลิปถ่ายวีดีโอ ให้กับลูกค้าท่านที่ขอมาอยากดูรุ่นคลาสสิกของ Rado นั่นเองครับ รุ่นนี้ 37.7 มิลคลาสสิกใส่กำลังสวยครับ เป็นไซส์ดั้งเดิม ที่คนนิยมใส่ไซส์คลาสสิกกันนะครับ 37.7 มิล boy size นั่นเอง สนใจก็ขอลองที่เคาน์เตอร์ Rado centralworld ได้เลยนะครับ